เข้าสู่ช่วงที่ สอง ของ Look Forward นะคะสำหรับในช่วงนี้มีหลากหลายเรื่องราวให้ติดตามนะคะและแน่นอนค่ะวันนี้ของเรามีแขกรับเชิญที่จะมาวิเคราะห์ผลการประชุมเฟดกับเศรษฐกิจโลก และก็รวมถึงเศรษฐกิจไทยด้วยนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยเฟดที่มี statement ออกมาอย่างนี้มีความหมายว่าอย่างไร แล้วก็นอกจากนี้เองนะคะจะมี Impact หรือว่าผลกระทบต่างๆ ออกมาในมุมต่างๆยังไงกันบ้างนะคะวันนี้ค่ะทางรายการของเราได้รับเกียรติจากทางด้านคุณปริญญ์ พานิชภักดิ์ซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์ ซี แอล เอส เอ ประเทศไทยจำกัดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ซึ่งในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปคุยเกี่ยวกับเรื่องของเฟดนะคะคุณปริญญ์คะเราไปดูอีกเรื่องหนึ่งซึ่งก็เป็นวาระสำคัญของประเทศของเราเหมือนกันนะคะก็คือเรื่องของการประมูล สี่จี นั่นเองใช่ไหมคะคุณอังคนางคะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับการประชุมเมื่อวานนี้ผลที่ออกมาแล้วเนี่ยตกลงแล้วคลื่นความถี่ต่างๆจะสามารถที่จะจัดการประมูลได้ภายในปีนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ อืมยังไงก็น่าจะมีการประมูลเกิดขึ้นในปีนี้อย่างแน่นอนนะคะหลังจากที่ถูกชะลอมาเกือบเกือบหนึ่งปีแล้วแต่ว่าเมื่อวานนี้ในที่ประชุมเนี่ยมีเงื่อนไขบางอย่างที่ดูเหมือนกับจะหลากหลายมากขึ้นในเรื่องของคลื่นความถี่ที่จะนำมาใช้ในการประมูลนะคะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเรื่องนี้กันก่อนนะคะเรื่องของการประมูล
ค่ะ อืม ค่ะ
สี่จี นะคะก็เป็นที่จับตามองมาโดยตลอดนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้กำลังจะประมูลอยู่แล้วแต่ว่าเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองก็มีการสั่งนะคะให้ชะลอเอาไว้ก่อนนะคะซึ่งการชะลอดังกล่าวนี้ก็กินเวลาเกือบหนึ่งปีเพราะฉะนั้นในรัฐบาลชุดนี้กลับมาพูดคุยเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีความชัดเจนในที่ประชุมเมื่อวานนี้นะคะว่าจะเดินหน้าในการจัดประมูล สี่จี เนี่ยภายในปีนี้อย่างแน่นอนนะคะโดยเมื่อวานนี้ในที่ประชุมคณะกรรมการเตรียมการด้านดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะหรือว่าบอร์ด ดี อี ซึ่งก็มีมติเดินหน้าเปิดประมูล สี่จี ออกมารองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจนะคะหม่อมราชวงศ์ปรีดีธรเทวกุลบอกว่ารัฐบาลจะเดินหน้าเปิดประมูลคลื่นความถี่ สี่จี ซึ่งคาดการไว้นะคะว่าจะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเดือนสิงหาคมนี้โดยได้มีการหารือกับคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.แล้วซึ่งก็ได้รับคำยืนยันนะคะว่าสิงหาคมกสทช.สามารถดำเนินการได้ทันเวลาอย่างแน่นอนทีนี้รูปแบบนะคะแล้วก็หลักเกณฑ์เงื่อนไขในการเปิดประมูลต่างๆนั้นรัฐบาลเนี่ยจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องนะคะแต่จะให้กสทช.ทำหน้าที่ในการพิจารณาแต่ก็ได้มีการแนะนำนะคะรัฐบาลบอกว่าต้องการให้มีการขยายแบนด์วิดต์นะคะหรือว่าย่านความถี่ให้เพิ่มมากขึ้นตัวแบนด์วิดต์ตัวนี้เขาบอกว่าจะมีผลต่อการเพิ่มความเร็วของอินเทอร์เน็ตนะคะเหมือนกับในต่างประเทศไม่จำเป็นจะต้องจำกัดเฉพาะการประมูลบนคลื่นความถี่ หนึ่ หนึ่งพันแปดร้อย และ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์เท่านั้นนะคะโดยให้กสทช.เนี่ยเริ่มดำเนินการเปิดประมูลคลื่น สี่จี ได้แล้วก็ต้องรายงานความคืบหน้าให้กับคณะกรรมการ ดี อี หรือว่าบอร์ด ดี อี เนี่ยได้ทราบทุกเดือนด้วยนะคะเพื่อให้เห็นความคืบหน้าแล้วก็สามารถเปิดประมูลได้ทันภายในเดือนสิงหาคมทีนี้เราไปดูคลื่นความถี่นะคะในปัจจุบันกันบ้างว่าคลื่นความถี่ของประเทศไทยปัจจุบันนั้นนะคะมีกี่รูปแบบด้วยกันนะคะก่อนหน้านี้ที่เราพูดถึง สี่จี เราจะได้ยินเรื่องของ หนึ่งพันแปดร้อย กับ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์นะคะซึ่งหน่วยงานที่ดูแลอยู่ก็คือกสท ที โอ ที นะคะแต่ว่าเมื่อวานนี้ในที่ประชุมบอร์ด ดี อี ได้พูดถึงอีกสองคลื่นเพิ่มขึ้นมานั่นก็คือ สองพันสามร้อย กับ สองพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์นะคะซึ่ง สองพันสามร้อย ทางด้าน ที โอ ที เป็นผู้ดูแลแล้วก็ สองพันหกร้อย เป็นในส่วนของอสมทนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะถ้าแยกดูตามค่ายต่างๆนะคะว่าปัจจุบันนี้ผู้ประกอบการหรือโอเปอเรเตอร์ในบ้านเรานะคะสำหรับ True ปัจจุบันนะคะใช้ แปดร้อยห้าสิบ กับ สองพันหนึ่ง ในการทำ สามจี กับ สี่จี นะคะ เอ ไอ เอส นะคะใช้ เก้าร้อย กับ สองพันหนึ่งร้อย และยังเป็นรูปแบบ สามจี ดี แท็ก นะคะเป็น หนึ่งพันแปดร้อย กับ สองพันหนึ่ง เป็นรูปแบบของ สามจี อยู่เช่นเดียวกันนะคะทีนี้ถ้าหากว่ามีการเปิดในส่วนของ สองพันหกร้อย อย่างที่บอกไปนะคะว่า อสมทเนี่ยจะเป็นผู้ดูแลนะคะส่วน สองพันสามร้อย จะเป็นในส่วนของ ที โอ ที นะคะทีนี้ความแตกต่างกันก็คือว่าเอ่อ เขาเรียกว่าแบนด์วิดต์นะคะก็มีความแตกต่างกันถ้าเกิดว่าเป็น หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์เนี่ยเขาบอกว่ามีจำนวน ยี่สิบห้า เมกะเฮิรตซ์นะคะ เอ ไอ เอส เป็น เก้าร้อย มีเพียงแค่ ยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์แต่ถ้าเป็น สองพันหกร้อย เนี่ยจะมีถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์ซึ่งมีจำนวนที่มากกว่านั่นก็แปลว่าความเร็วของอินเทอร์เน็ตนั้นก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับประชาชนแล้วก็ขณะเดียวกันเวลาที่มีการประมูลโอเปอเรเตอร์ก็สามารถที่จะเลือกได้นะคะว่าตกลงแล้วจะเลือกประมูลคลื่นในรูปแบบไหนนี่ก็เป็นข้อเสนอจากที่ประชุมของบอร์ด ดี อี เมื่อวานนี้นะคะนอกจากนี้เขาบอกว่าการใช้ความถี่นะคะบนคลื่น สองพันสามร้อย กับ สองพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์นั้นเรียกว่าเป็น WiMAX นะคะมีประเทศที่ใช้ก็คือญี่ปุ่นสหรัฐนะคะแล้วก็ยุโรปเหนือบางประเทศแต่ว่าการใช้คลื่นความถี่ดังกล่าวนั้นจะต้องมีอุปกรณ์สื่อสารที่มีการพัฒนาเทคโนโลยีที่ทันสมัยสามารถรองรับได้ที่ผ่านมากสทช.ไม่ได้ผลักดันการประมูล สี่จี จากคลื่นความถี่เหล่านี้เท่ากับคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย กับ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์หรือที่เรียกกันว่า แอล ที อี นั่นเองนะคะเมื่อมีการประมูล สี่จี แล้วนะคะสิ่งที่จับตาดูกันอีกเรื่องหนึ่งก็คือบทบาทของ ที โอ ที กับกสท.นะคะ ที โอ ที กับ แคท นั่นเองว่าจะเป็นอย่างไรซึ่งประเด็นนี้คุณกุลิศสมบัติสิรินะคะผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจหรือสคร.บอกว่าทางคนร.ได้อนุมัติหลักการให้ ที โอ ที และกสท.
ให้เร่งใช้ประโยชน์จากเสาโทรคมนาคมโดยเจรจายุติข้อพิพาทกับคู่สัญญาเอกชนรวมถึงการตีมูลค่าทรัพย์สินต้องเป็นธรรมทั้งภาครัฐและเอกชนนอกจากนั้นยังให้กระทรวง ไอ ซี ที ศึกษารูปแบบการจัดตั้งบริษัทที่ทำหน้าที่บริหารจัดการเสาโทรคมนาคมต่อไปด้วยค่ะ
ต่อไปเนี่ยธุรกิจ ที โอ ที กับ แคท เนี่ยควรจะทำธุรกิจที่เป็นผู้ให้บริการ โมบายผู้ให้การบริการโทรศัพท์มือถือหรือไม่ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการทำเสาโทรคมนาคม เสาโทรคมนาคมเนี่ยอันสืบเนื่องมาจากว่าการที่ ที โอ ที ให้กับ แคท ให้สัมปทานภาคเอกชนไปนะครับเมื่อเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนนี้เนี่ย เมื่อถึงเวลาแล้วตรงนั้นเนี่ยเอกชนเขาก็จะต้องสร้างเสาโทรคมนาคม แล้วก็ส่งมอบให้กับ ที โอ ที กับ แคท ที โอ ที กับ แคท เนี่ยเร่งดำเนินการเจรจา ยุติกรณีพิพาทกับภาคเอกชน ในเรื่องเสาโทรคมนาคมโดยเร็ว เพื่อที่จะเอาเสาเหล่านี้เนี่ย มาใช้ประโยชน์ร่วมกัน นะครับมีการตีมูลค่าทรัพย์สินนะครับให้เกิดความเป็นธรรมกับทั้งภาคเอกชน และก็เป็นภาครัฐ นะครับให้รัฐได้ประโยชน์สูงสุดอาจจะตั้งบริษัทร่วมกันมาดำเนินการ นะครับ ที โอ ที ก็เจรจากับ เอ ไอ เอส ในเรื่องเสา แล้วก็ทำอะไรในเรื่องของการบริหารทรัพย์สินร่วมกัน ส่วน แคท ก็ไปเจรจากับ True หรือ ดี แท็ก ในเรื่องของเสาที่มีการส่งมอบตรงนี้ แล้วก็อาจจะตั้งบริษัทในเรื่องของการบริหารเสาโทรคมนาคมให้เกิดประโยชน์ มันจะเกิดประโยชน์ได้อย่างไร เกิดประโยชน์สิครับ เพราะว่าในอนาคตเมื่อมี สามจี สี่จี ต่างๆ เหล่านี้แล้วเนี่ยเอกชนผู้รับสัมปทานไปเนี่ย ไม่ได้ ไม่ต้องไม่ต้องลงทุน แค่เอาอุปกรณ์มาติด ในเสาโทรคมนาคมที่ ที โอ ที กับ แคท เป็นเจ้าของร่วมกับภาคภาคเอกชนที่ตกลงกันได้เนี่ยเป็นบริษัทร่วมทุนกันตรงนี้เนี่ยที่เป็นพันธมิตรกันเนี่ยเขาก็ไม่ลงผู้ผู้ที่ได้ไลเซนส์ใบอนุญาตในการทำ สี่จี หรือ สามจี ในอนาคตเนี่ย ก็ไม่ต้องลงทุน ก่อสร้างเสาโทรคมนาคมใหม่มาเช่าใช้จากบริษัทที่ ที โอ ที กับ แคท เป็น แล้วก็ภาคเอกชนเป็นเจ้าของ
ค่ะนั่นแหละค่ะคุณกุลิศก็ได้อธิบายเพิ่มเติมนะว่าว่าคอนรเนี่ยนะคะยังได้มีการแบ่งแยกธุรกิจของ ที โอ ที กับทางด้านกสทภายใต้โครงสร้างพื้นฐานที่ทั้งสององค์กรนั้นครอบครองดูแลอยู่นะคะเช่นบอร์ดแบนด์ความเร็วสูงเคเบิลใยแก้วใต้น้ำนะคะอุปกรณ์เสาโทรคมนาคมรวมทั้งยังพิจารณาถึงการดำเนินการในอนาคตว่าจะดำเนินธุรกิจเป็นผู้ให้บริการโมบายต่อไปหรือไม่นะคะนี่เป็นประเด็น สี่จี ที่มีความคืบหน้ามากยิ่งขึ้นจากการประชุมเมื่อวานนี้นะคะส่วนช่วงนี้เราจะไปวิเคราะห์กันต่อนะคะประเด็นเรื่องของธนาคารกลางสหรัฐเมื่อคืนนี้ผลออกมาก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปตามคาดพอสมควรค่ะ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าคุณปรินตีความหมายยังไงบ้างคะเพราะจริงๆเนี่ยถึงผลจะตามคาดคือคงอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ย้ายคำว่าอดทนหรือว่า patient ออกไปนะคะแต่ว่ามันก็มีอย่างอื่นเข้ามาเช่นมีการปรับลด
ครับ
คาดการณ์เศรษฐกิจสหรัฐมีการตั้งเป้าหมายเงินเฟ้อว่าอยากจะให้ไปถึง สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการปรับลดคาดการณ์ดอกเบี้ยระยะสั้นด้วยนะคะอัตราการว่างงานอีกทั้งหมดนี้
ครับ
นักลงทุนฟังแล้วงงเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วโดยสรุปแล้วเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เศรษฐกิจสหรัฐดีไม่ดีแล้วเฟดจะลดดอกเบี้ยเมื่อไหร่คะ
ครับจริงๆแล้วคือตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยนะครับมีความสับสนอยู่คือมีเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับเราเห็นชัดว่า
ค่ะค่ะ
แล้วทางเฟดเองเนี่ยก็พูดเสมอว่าเขาจะตัดสินใจการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจากที่ใกล้เคียง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
ก็ต่อเมื่อถ้าเขามั่นใจจริงๆว่าเศรษฐกิจอเมริกาจะมีการฟื้นตัวอย่างยั่งยืน
ค่ะ
อืม
คราวนี้ในคำว่าความยั่งยืนของเขาเนี่ยมันอยู่ที่นิยามมันไปลิงก์กับสภาวะการจ้างงานเกี่ยวกับตัวเลขเงินเฟ้อ
ค่ะ
นะครับซึ่งสองตัวนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่มีความสับสนเราเห็นชัดว่าเงินเฟ้อเนี่ยอเมริกาเนี่ยเมื่อ
ค่ะ
สาม สี่ ห้า ปีก่อนตอนที่เขาเริ่ม
อืม
คิว อี หนึ่ง เนี่ยมันอยู่ที่ใกล้ๆ สี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อืม
จากการที่อเมริกาได้ขยาย balance sheet ธนาคารกลางอเมริกาเนี่ยขยายมาเกือบ
ค่ะ
สิบแปดถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
แต่ขณะเดียวกันเงินเฟ้อมันไปจาก สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าลงมาใกล้ๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต้นๆอันนี้เป็นสภาวะที่ดูแล้วน่ากังวล
ค่ะ อือฮึ
นะครับผมไม่เถียงว่าการจ้างงานดูดีขึ้นใน สามถึงหก เดือนหลังเราเห็นตัวเลขการจ้างงานอเมริกาดีขึ้นแต่เราก็ต้องมองกับตัวสิ่งที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
participation rate ซึ่งมันเริ่ม
อือฮึ
drop off คือคนที่เรียกว่าหางานไม่ได้แล้วแล้วก็ยอมแพ้ไม่หางานก็คือ drop out ไปเลยอันนั้นคือยังยังต่ำอยู่
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเรามามองตัวเลขที่ละเอียดลึกลงไปอีกก็คือว่าเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยมันอิงการส่งออกเยอะเหมือนกันนะครับในสภาวะที่เงินสกุลดอลลาร์แข็งขนาดนี้เนี่ย
อืม
ใน สามถึงหก เดือนหลังเนี่ยตัวเลขส่งออกเริ่มเห็นทรายแล้วว่าไม่ดี
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็สภาวะของตลาดบ้านบ้านอยู่อาศัยการ
ค่ะ
อืม
ฟื้นตัวเนี่ยเริ่มชะลอตัวลงเพราะ
ค่ะ
อ่า
ฉะนั้นเฟดก็ถึงออกมาพูดที่ผมคิดว่าอาจจะเซอร์ไพรส์บางคนในแง่ดีกับตลาดทุนก็คือว่า ตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยอาจจะปรับการคาดการณ์ต้องลดลงเพราะการชะลอตัวหรือการฟื้นตัวเศรษฐกิจที่จริงจังมันไม่มี
ค่ะ อ่า
อือฮึ
พอไม่มีปุ๊บเนี่ยผมว่าเฟดเขาต้องมองให้ดีว่าต่อให้เขาจะสามารถขึ้นดอกเบี้ยได้ในปีนี้นะครับเขาอาจจะขึ้นได้แค่
ค่ะ
ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ basis point
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นไปตามการคาดการณ์ของตลาดทุน
อ่า
อย่างมากสุดนะครับแต่ timing หลายๆคนอาจจะเถียงกันทาง ซี แอลเอส
ค่ะ
เอ เรามองว่าขึ้นประมาณเดือนกันยายนนะครับ
อ่า
อ๋อ
เอากันยาเลยนะคะ
ครับส่วนใหญ่จะมองว่าขึ้นได้เร็วหน่อยเดือนมิถุนายนนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าค่ะ
ครับหรือกรกฎาคมอย่างเร็วนะครับทางเราจะมองว่าเป็นไตรมาสสามช่วงปลายไตรมาสสามก็คือกันยายนซะมากกว่า
ค่ะ อืม
อืมนะคะปฏิกิริยาที่เราได้เห็นหลังจากที่ผลประชุมเสร็จก็คือว่าหุ้นขึ้น
ค่ะ
ครับ
นะคะเห็นหุ้นขึ้นทองก็มีการปรับขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน
ขึ้น น้ำมันก็ขึ้น
ปฏิกิริยาพวกนี้มันเป็นแค่สั้นๆไหมคะเพราะว่าถ้าเราคาดการณ์ว่ากว่าจะเห็นการขึ้นสักกันยาหุ้นมันคงไม่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะระหว่างนี้ก็คงจะต้องติดตามตัวเลขอยู่เป็นระยะระยะนะคะคุณปริญวิเคราะห์สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงสั้นๆตรงนี้ยังไงบ้างค่ะ
ครับอาจจะมีความผันผวนในระยะสั้นนะครับเพราะเราอย่าลืมว่าทุกอย่างตลาดทุนนี่มันขึ้นอยู่กับความคาดการณ์ใน
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
อนาคตซึ่งอาจจะอนาคตนี้เริ่มเป็นอนาคตอันใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆแต่ก่อนเคยคาดการณ์หนึ่งปีตอนนี้กลายเป็นสามเดือนหกเดือน
ค่ะ อ่า ค่ะ
ค่ะ
ผมคิดว่า คนยังคาดการณ์อยู่ว่าอเมริกาอย่างเร็วขึ้นได้ก็คือมิถุนากรกฎาอย่างช้าก็คือกันยาตุลานะครับมีน้อยคนที่จะมองว่าขึ้นปีหน้า
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นสักความคาดการณ์มันไม่ได้ผิดแปลกไปจากเหมือนตอนที่คุณเบน บานังเคก่อนคุณเยเลนเคยอยู่ดีช็อกเซอร์ไพรส์ตลาดด้วยการที่มา
ค่ะ อือฮะ
hint ว่าจะเอา คิว อี ออกเราคงจำได้เมื่อพฤษภาคมสักปี
อืม ใช่
ค่ะ
กว่าที่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคำพูดที่คุณเยเลนพูดเนี่ยผมคิดว่าไม่ได้ต่างจากที่ตลาดคาดการไว้
อือฮึ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น fund flow อาจจะมี ไหลออกไปบ้างแต่จริงๆมันเริ่มออกมาแล้วดอลลาร์นี่แข็ง
ค่ะ
ค่ะ
มาตลอด สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเงินดอลลาร์แข็งเมื่อเทียบกับสกุลเงินอื่นและผมว่าเทรนด์นี้อาจจะยังมีอยู่นะครับคือ
อืม ค่ะ
ระยะสั้นเราจะเห็นสินทรัพย์ความเสี่ยงเนี่ยอาจจะน่ากังวลนิดนึงเพราะว่าดอลลาร์จะแข็งแต่ความเป็นจริงคืออะไรครับคือว่าสภาพคล่องโลกเนี่ยมันมีอัดฉีดจากยุโรป
ค่ะ อ่า
อี ซี บี ซึ่งอัดเม็ดแรกเข้ามา
อ๋อ
อือฮึ
แล้วเม็ดที่สองก็น่าจะมีด้วยน่าจะมี คิวอี
ค่ะ
สอง ทางฝั่งญี่ปุ่นเองก็ คิว อี หนึ่ง คิว อีสองแล้วผม
อือฮึ
ค่ะ
ว่า คิว อี สาม อาจจะต้องทำอีกเช่นเดียวกันจากญี่ปุ่น
อืม
นะเรามองสภาพคล่องจากจีนเขาคัดตัว Reserve Requirement Ratio อาร์ อาร์อาร์
ค่ะ
อือฮึ
เขาตัดดอกเบี้ยเขาแล้วสองรอบแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
รอบที่สามก็ต้องมาเช่นเดียวกัน
ค่ะ
อ่า
อินเดียตัดไปสองรอบแล้ว อินโดนีเซียตัดมาแล้วหนึ่งรอบ เพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นสภาวะของเอเชียคือดอกเบี้ยขาลง แต่อเมริกาเป็นดอกเบี้ยขาขึ้น
อือฮึ
เพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นความกังวลตรงนี้ผมคิดว่ามันมีความผันผวนได้นะครับ แล้วปัจจัยเรื่องหนี้เสียในรัสเซียเอยปัจจัยเรื่อง
อืม
อือฮึ
กรีซจะออกไม่ออกซึ่งอาจจะน้อยลงและ
ค่ะ
ค่ะ
ปัจจัยนั้น
ค่ะ
แต่ว่าความกังวลมันยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นความผันผวนเนี่ยผมคิดว่า
อ่า
ต้องมีใครบางคนที่เรียกว่าต้องต้องจ่ายเงินกลับไปในการที่คุณกล้าทำนโยบายการเงินที่รุนแรงในการอัดฉีด
ค่ะ
คิว อี
ค่ะ
แต่การจ่ายกลับไปนั่นนะหรือการที่หุ้นจะลงแรงๆมันยังไม่เกิดขึ้นปีนี้
อืม
คือดนตรีมันยังเต้นต่อไปได้อีกอีกปีหนึ่ง
ค่ะ อ่า คือถ้าเรากลัวว่าเงินถ้าเกิดว่าเฟดขึ้นดอกเบี้ยแล้วเงินจะไหลออกกลับไปที่สหรัฐอเมริกาเราไม่ต้องกลัวมากขนาดนั้นถูกไหมคะเพราะว่ามันมีปัจจัยอย่างอื่นอย่างที่คุณปรินบอกเมื่อสักครู่ที่ยังมีโอกาสจะเห็นเงินเนี่ยมีโอกาสจะเข้ามาได้อยู่บ้างเหมือนกันอ่านะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ เพราะว่าทางเงินที่ญี่ปุ่นทำ คิวอี
ค่ะ
เนี่ยเงินยังไม่ไหลเข้ามาในเอเชียเลยกองทุนญี่ปุ่นหลายกองเพิ่งเริ่มตั้งอาเซียนฟันขึ้นมาเขาตั้งแล้วเขาลงทุนได้ประมาณเร็วสุดก็เดือนปลายเมษายนต้นพฤษภาคมเพราะนั้นเม็ดเงินญี่ปุ่นยังไม่เข้านะคิว
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อี ยุโรปเองก็ยังไม่เข้าเต็มที่ถึงแม้จะมีการเริ่มซื้อพันธบัตรบ้างแล้วมันเข้าตลาดบอนด์บ้างแล้วแ
ค่ะ
ค่ะ
ต่ตลาดหุ้นเราเองผมว่ายังคนยังมีความกังวลเรื่องปัจจัยในประเทศอยู่ด้วย
ค่ะ
อืมค่ะ
นอกจากหุ้นแล้วถ้าเกิดเรามาดูภาพรวมเศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ยดูเหมือนว่าแต่ละประเทศที่เราเอ่ยมานะคะแน่นอนการลดดอกเบี้ยก็ไม่ได้หมายความว่าเศรษฐกิจประเทศเหล่านั้นมันจะดีถ้าเกิดไม่
ค่ะ
ครับ
งั้นเขาก็คงไม่ลด
ค่ะ
ก็มีว่าประเทศสหรัฐเองประเทศเดียวเนี่ยที่มีทิศทางจะปรับขึ้น
จะขึ้นอ่า
อย่างนี้ถ้าเรามองสมดุลของเศรษฐกิจทั่วโลกแล้วตอนนี้เนี่ยมันจะส่งผลยังไงบ้างไหมคะโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดว่ากลับมาที่บ้านเราเนี่ยค่ะ
ครับคือบ้านเราจริงๆปัญหาบ้านเราเนี่ยมันจะอยู่ที่ปัจจัยการปรับโครงสร้างระยะยาวในการสมรรถภาพการแข่งขันเพื่อการส่งออกนะครับคือต้องปรับโครงสร้างธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการส่งออกอัตราแลกเปลี่ยนสำคัญครับเราถึงว่าที่กนงของของไทยเราแบงก์ชาติเนี่ยถึงยอมลดดอกเบี้ยรอบที่แล้วเนี่ยส่วนหนึ่งเขาทราบดีว่าการลดดอกเบี้ยไม่ได้ช่วยหรอกว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจมากแต่
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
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 ต้องยอมลดเพราะว่าทุกคนในเพื่อนบ้านแรงกดดันลดหมดแล้วนะครับไม่งั้นเราจะสกุลเงินจะแข็งค่ามากเกินไป
ค่ะ
ค่ะ
ผมคิดว่ายังไงซะสภาพคล่องโลกเนี่ยมันยังอยู่กับเราในอีกในอีกหลายๆปีนะครับแต่อย่างที่พูดถูกก็คือว่าการลดดอกเบี้ยเนี่ยไม่ได้เป็นการที่เรียกว่าแก้ถูกจุดคือมันเป็นการที่พูดว่าเป็นยาที่ซื้อเวลา
อือฮึ
อืม
อเมริกาโชคดีที่เขามีนวัตกรรมเขามี shale gas เขา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ซื้อเวลาแล้วเขาปรับโครงสร้างเศรษฐกิจเขาทันเลยฟื้นได้บ้างระดับหนึ่ง
อืม
คราวนี้ยุโรปกับญี่ปุ่นจะปรับโครงสร้างเศรษฐกิจตัวเองได้ทันไหมในการซื้อเวลาโดยการใช้
อือฮึ
คิว อี เพราะว่านโยบายทางการเงินหรือ central banker เนี่ยไม่ควรเป็นพระเอกนะพระเอกจริงๆก็คือการที่ต้องปรับโครงสร้างหรือนโยบายการคลังซะมากกว่า
ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นพระเอกที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่แท้จริงคราวนี้นโยบายการเงินอย่างน้อยช่วยซื้อเวลาในระยะสั้นได้ให้คุณได้ปรับโครงสร้างเช่นเดียวกับประเทศไทยครับลดดอกเบี้ยก็ไม่ได้ไม่ได้ช่วยอะไร
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มากนักแต่ว่าคือซื้อเวลาว่าให้มีการปรับโครงสร้างทำการปฏิรูปอย่างต่อเนื่องให้มีเ
อืม ค่ะ
อืม
ศรษฐกิจรากหญ้าฟื้นในระดับหนึ่งแต่ผมว่าปัจจัยที่ยากจริงคือการปฏิรูปจริงจังซึ่งทำไม่ง่ายในระยะสั้น
ค่ะ อ่า ค่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราคาดการณ์ว่าสุดท้ายแล้วเฟดเนี่ยยังไงก็ขึ้นดอกเบี้ยแน่ภายในปีนี้นะคะนโยบายในบ้านเราทั้งการเงินการคลังเนี่ยมันจะต้องเตรียมความพร้อมในการที่จะรับมืออะไรบ้างไหมคะกับกับสภาวะเศรษฐกิจประเทศมหาอำนาจที่เขากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายทางการเงินครั้งสำคัญในรอบนี้นะคะ
อือฮึ
ครับผมว่าคือบ้านเราเนี่ยต้องเริ่มขั้นแรกคือต้องต้องปรับโครงสร้างให้ ให้ให้มุมมองนะครับแล้วก็ศักยภาพของภาคเอกชนเนี่ยพร้อมที่จะดำเนินหน้าต่อไปได้โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องอิงภาครัฐอย่างเดียว
ค่ะ
คือปีนี้ทุกคนจะได้ยินเสียงพูดกันมากนะครับว่าภาครัฐต้องเป็นพระเอก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
การลงทุนภาครัฐต้องต้องเป็นตัวนำแต่ความเป็นจริงคือภาคภาครัฐหรือตัว
ค่ะ
G เนี่ยเป็นแค่ส่วนน้อยของ จี ดี พี
อืม
ของเรานะครับยังไงซ้ำก็เกี่ยวกับการบริโภคในประเทศตัว C เป็นตัวใหญ่
ค่ะ
แล้วก็ตัว Export เป็นตัวใหญ่ เพราะฉะนั้นทำยังไงที่ผมคิดว่าให้ให้เปลี่ยน
ค่ะ
mindset ซะว่าภาคเอกชนเนี่ยยังยังไงก็ต้องเป็นตัวที่ขับเคลื่อนอยู่ดี ซึ่งเขาทราบดีอยู่แล้วก็ทำมาตลอดระยะเวลาที่มี
ค่ะ
ค่ะ
การเมืองที่ขัดแย้งมา สามถึงห้า ปี
ค่ะ
คราวนี้รัฐบาลเองเนี่ยก็ต้องให้ความเชื่อมั่น เพราะถ้าเกิดดำเนินนโยบายทางการคลังได้ทันท่วงทีได้เร็วได้เนี่ย
อืม ค่ะ
ตรงนี้ก็จะช่วย หรือความเชื่อมั่นจากการที่นโยบายชัดเจนมากขึ้นเพราะตอนนี้ทุกคนสับสนมากว่าภาษีคุณจะขึ้นอะไรไม่ขึ้นอะไร
อ่า
คุณจะทำให้เป็น international trading hub
ค่ะ
ค่ะ
จะจะมีภาษีช่วยต่างชาติเมื่อไหร่คนไทยต้องจ่ายอย่างไรบ้างนะครับหรือภาษีในการเริ่มโรงงานใหม่ต่างชาติเปิดโรงงานใหม่นะครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ค่ะ
ตัวรงสี่เนี่ยผมคิดว่าหลายๆอย่างที่รัฐบาลชุดนี้ทำเนี่ยความชัดเจนเนี่ยจะช่วยให้
อืม ค่ะ
การลงทุนของเอกชนในประเทศมีความรวดเร็วขึ้น
อืมค่ะ
ค่ะ
และการใช้จ่ายกระจายเม็ดเงินได้เนี่ยอันนี้ต้องมาเร็วขึ้น ทางแบงก์ชาติเองผมว่าเขารอบนี้พลาดโอกาสในการลดดอกเบี้ยตั้งแต่เมื่อรอบมกราคม
อืม
เพราะ
ค่ะ
อืม
จริงเศรษฐกิจไทยเนี่ยอ่อนแอกว่าที่ทุกคนคาดไว้มานานแล้ว
ค่ะ
แล้วก็โอกาสที่จะอ่อนตัวในระยะสั้นนี่มีสูงนะครับ
อืม ช้าไปหน่อยใช่ไหมคะ
ช้าไปนิดนึงเพราะว่าจริงๆมันผ่านจุดที่ต่ำสุดไปแล้วแล้วจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ
<laughs> ค่ะ
แต่ว่าการดีขึ้นได้เนี่ยความเชื่อมั่นต้องมาก่อนลดดอกเบี้ยมันก็ไปช่วยช่วยความเชื่อมั่น
อืม ค่ะ อืม
ค่ะแต่การลดดอกเบี้ยจริงๆก็เหมือนดาบสองคมเหมือนกันที่แบงก์ชาติอาจจะกล้าๆกลัวๆก็เป็น
ครับ
ค่ะ
ว่าหนี้ครัวเรือนเราก็สูงนะคะแล้วก็บางทีก็ไม่มั่นใจว่าจริงๆแล้วการลดดอกเบี้ยเนี่ยจะสามารถจะไป
อืม
ถูกต้อง
กระตุ้นกำลังซื้อได้หรือเปล่าทีนี้ลดมาครั้งนี้แล้วถึงจะช้าก็ดีกว่าไม่มาเลยเนี่ยนะคะคุณปริญมองว่ามันจะสามารถส่งผ่านไปได้มากน้อยแค่ไหนเพราะรอบนี้ธนาคารพาณิชย์ก็ไม่ได้ตอบรับรวดเร็วขนาดนั้น
ครับ ใช่ครับ คือคือมันส่งผ่านได้บ้างในเชิงความเชื่อมั่นหรือธนาคารพาณิชย์เองเนี่ยอาจจะไม่ได้เอาเงินสำรองไปฝากไว้ที่ธนาคารแบงก์ชาติยาวเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นยาครับ
ค่ะ
ยาที่ดีจริงๆมันต้องขมนะครับ เช่นเดียวกับเราเห็นยา
ค่ะ
คิวอี
ค่ะ
ที่กระตุ้นมันเป็นยาที่อาจจะระดับหนึ่งซื้อเวลา แต่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นยาหวานคือกลายเป็นกลายเป็นดีแล้วไม่ช่วยบริษัทซอมบี้บางอันรอดตาย
ค่ะ อือฮะ
ค่ะ
ได้หรือตลาดทุนยังไปต่อได้เนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นยาขมจริงๆแล้วอย่างบ้านเราจริงๆแล้ว ความหนักหน่วงในการปฏิรูปหรือนโยบายที่มันไม่ popular นโยบายที่ไม่ใช่ประชานิยมที่รัฐบาลพยายามจะทำเนี่ย
อืม
สังคมเราอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับเรื่องนโยบายการการลดไอตัวการอุดหนุนราคาพลังงาน
ค่ะ
subsidy ที่
ค่ะ
เอ็น จี วี แอล พี จี เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเม็ดเงินต้องเอาไปช่วยเรื่องการศึกษาเรื่องการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ผมว่ารัฐบาลเขาต้องพยายามทำมากขึ้นเพราะดอกเบี้ยที่พูดถูกว่าไม่ใช่ไม่ใช่นโยบายไม่ใช่ยาที่ถูกต้องนะไม่ยาขมคือเป็นยา
อือฮึ
ค่ะ
แค่ช่วยช่วยระยะสั้นบรรเทาระยะสั้นแค่
บรรเทาค่ะ ค่ะ
ซื้อเวลาเพื่อความเชื่อมั่นจะกลับมา ซึ่งจริงๆมันเริ่มกลับมาบ้างแต่ยังน้อยอยู่นะครับเพราะ
ค่ะ
อือฮึ
ฉะนั้นผมคิดว่าความยากที่ว่าคุณจะขายนโยบายที่ดีในระยะยาวยังไง
ค่ะ
ให้กับรากหญ้าในระยะสั้น
ค่ะ
ให้เขาเชื่อว่ามันมันมีอะไรกระชุ่มกระชวยบ้างเพราะตอนนี้กำลังซื้อก็อ่อนแอเหมือนกัน
อืม
ค่ะเรื่องอย่างนี้บ้านเราต้องลดต่อไหมคะสำหรับแบงก์ชาติ
อืม ค่ะ
ดอกเบี้ยน่าจะลงต่ออีก ยี่สิบห้า บิปได้นะครับไม่คราวหน้าอาจจะมีการพักนิดนึงรอดูเป็นยังไงแล้วครั้งถัดไปผมอาจจะมีเว้นแค่ครั้งเดียวแล้วก็ลดต่อครั้งถัด
ค่ะ อ่า
ค่ะ
ไป
บางทีหลายคนตีความว่าโอ้โหแบงก์ชาติถ้าสมมุติว่าต้องลดสองรอบนี้คุณปริญเรียนให้ทราบเมื่อกี้ที่คาดการไว้เนี่ยก็แปลว่าโอ้โหเศรษฐกิจไทยไม่ดีเลยหรือเปล่าอย่างนี้อย่างนี้เราเราจะตีความว่ายังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับคือจริงเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันมันมีความอ่อนแอมาแล้วนะเพราะเราดึงกำลังซื้อไปซะเมื่อโดนรถยนต์คันแรกนะครับโดนเรื่อง
หลังจากน้ำท่วมตรงนั้นมาอ่า
นโยบายด้านด้านจำนำข้าวด้านอะไรโดนน้ำท่วมอันนี้ก็
ค่ะ
ก็มีนโยบายที่เรียกว่าดึงกำลังซื้อล่วงหน้าไปก่อนสักปีสองปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าเศรษฐกิจไทยตอนนี้อ่อนแอมากไหมส่วนหนึ่งจริงแล้วเราโดนเรื่องส่งออกหนักเพราะเราเนี่ย
ค่ะ อืม
การส่งออกไปจีนเราโตเยอะมาใน สามสี่
ค่ะ
ปีที่ผ่านมา ตอน
ค่ะ
ค่ะ
นี้จีนเริ่มโตน้อยกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเราต้องปรับหาตลาดใหม่ในแอฟริกาเอ่ยในตะวันออกกลางเอ่ย
อืม ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่ารัฐบาลไทยทราบดีนะแต่การทำตลาดใหม่ไม่ได้ว่าจะสร้างผลในปีนี้เลยมันเป็นการที่สร้างตลาดใหม่เพื่อความยั่งยืนอีก
ค่ะ
สามถึงห้า ปี
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นความยากของรัฐบาลชุดนี้คือปีนี้โตอย่างเก่งยังไงก็อาจจะอาจจะ สี่เปอร์เซ็นต์ ต้นๆนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเป็นอะไรที่สภาวะที่เศรษฐกิจไม่ได้เงินไม่ได้สะพัดนะครับเพราะฉะนั้นผมคิด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ว่า เขาต้องหาวิธีการที่จะทำทำความเข้าใจกับประชาชนว่าคุณต้องอาจจะต้องทนอีกอีกหนึ่งปี
อือฮึ
อันนี้คือความยากนะเพราะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เราปีหน้าจะมีการเลือกตั้งด้วยเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
มันจะมีรอยต่อเยอะในหลายๆนโยบายนะครับเพราะฉะนั้นนโยบายที่บางอย่างที่ยากแต่ดีเนี่ยก็ต้องยอมทำและเข็นออกมาซะนะครับนโยบายบางอย่างที่อาจจะดูประชานิยมมากเกินไป
ค่ะ ค่ะ
แต่จะทำให้รากหญ้ามีความสุขในระยะสั้น
อืม
ก็ต้องอาจจะต้องยอมกัดฟันเราไม่ทำแล้วเอาเม็ดเงินไปลงทุนอะไรที่มันมีผลระยะยาวได้
ค่ะ ค่ะ
คือคือให้มองภาพใหญ่ไว้นะคะ
อันนี้คือความยากครับ
อ่าค่ะ
ครับ
ปีนี้ประมาณสักสี่สี่นิดๆแต่ว่าแล้วไตรมาสหนึ่งที่กำลังจะจบนี่คุณปริญมองว่าประมาณเท่าไหร่คะจี
ผมว่ายังต่ำต้องมี
ดี
สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ คืออย่าลืมว่าเรามาจากฐานที่ต่ำด้วยนะปีที่แล้วเนี่ยเราเราปะทะกันเกือบตั้งครึ่งปีนะครับมันตั้งห้าเดือนแรกนี่เราเรามีการมีการทะเลาะเบาะแว้งกันในเชิงการเมือง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าปีนี้อย่างอย่างอย่างแย่เนี่ยไตรมาสหนึ่งกับสองควรจะโตอย่างต่ำ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะถูกดึงฉุดบ้างจากการส่งออก ซึ่งมันส่งออกลบลบตั้ง
ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ กว่าใน
อืม
ในเดือนมกราคมเนี่ย ผมยังคิดว่าส่งออกจะเป็นตัวฉุด แต่ว่าอย่างน้อยซะกำลังซื้อรากหญ้าจะค่อยๆฟื้น ราคาน้ำมันลงมาเยอะขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ อืม
มันก็ต้องช่วยบ้างนะที่จะจะจะหนุนหนุนกำลังซื้อของรากหญ้านะครับและเช่นเดียวกันผมยังเชื่อว่าเอกชนไทยเนี่ยเริ่ม
ค่ะ อืม
สวมหมวกใหม่ที่จะไปรุกในตลาด เอ อี ซี เปิดใหม่ หลายๆบริษัทเลยเริ่มลงทุนต่างประเทศมากขึ้น
ค่ะ
ตรงนี้ถ้ากำลังการผลิตมันจะส่งออกในบางส่วนใน ทำกลุ่มลุ่มแม่น้ำโขงจะดีขึ้น Special Economic Zone รัฐบาลมาทำเนี่ยมันจะช่วยได้บ้าง
ค่ะ
ค่ะ
อืมนะคะ
นะครับในระยะสั้น
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าจริงๆ แล้วรัฐบาลชุดนี้ก็พูดหลายโปรเจกต์มากๆนะคะ แต่อย่างที่คุณปริญบอกก็คือว่าทุกถ้าทุกเรื่องเนี่ยมีความชัดเจนและสามารถเห็นผลได้ ก็จะสร้างความเชื่อมั่นนะคะ ความมั่นใจให้กับทั้งประชาชนในประเทศแล้วก็นักลงทุนทั้งในบ้านเราแล้วก็ในต่างประเทศด้วยนะคะ ส่วนผลของเฟดเดี๋ยวรอดูนะคะ ในระยะสั้นๆ ก็วิเคราะห์ตรงนี้ให้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้น วันนี้ต้องขอบพระคุณคุณปริญมากๆที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะขอบพระคุณ
ครับ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปพักกันครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตาม Look Business กันต่อค่ะ